ไปเปล่ารีบอร์นอะ รีบอร์นจะไปไหมคะ เปลี่ยนอันก่อนนะคะ มา โอ้ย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  เอาเอา ใส่เอง เร็วใส่เองใส่เองอ่ะใส่เองสิใส่เองสิจะไปอ่ะ เอาใส่ใส่ใส่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาจะได้ใส่ไหมเนี่ย เอาเอาเอา เอาใส่เองเร็ว เอาแม่ไม่รู้นะไม่ใส่ไม่ได้ไปนะเอาเอา เอาอดอด อืม อืมอืม อืม มีคนมารอคิวแล้ว ใครว่ารอคิวอ่ะ คิวที่สามเลยเราอ่ะ ออกแล้วรอแม่ด้วยนะรอด้วยนะคะ รอแม่ด้วยนะคะ รอด้วยนะ รอด้วยนะคะ รอด้วยค่ะ ทางไหน เลี้ยวทางนี้เลี้ยวขวาขวาขวา ไปเดิน เดินไปเดินเดินเดิน ดมยาดมก่อน รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยนับไม่ถ้วน ดูก่อนดูคุณแม่ครับเหงื่อ โอ้โหคุณลูกพาแม่ ออกกำลังกายค่ะ เหงื่อ เหงื่อตกค่ะ เหงื่อตกค่ะคุณลูกพาออกกำลังกายค่ะ คุณลูกดูคุณลูกดูคุณลูกดูไปแล้วไปแล้วดูคุณลูกไปแล้ว มันไม่รอแม่เลยดูดูดู แม่ด้วย รอด้วยเช ดอกไม้ดอกไม้ อะไรส้มไก่ เหงื่อ ตัวเต็มไปด้วยเหงื่อ อืม มันกิ๊กกิ๊กดูมันลาก ดูมันลากแม่ดิ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมา มิ สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมา มิ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะ โอ้โห landing landing ได้สวยมาก ลงมาชูบปุ๊บ คุณหมอบอกว่าให้เดินบ้าง วิ่งบ้าง เร็วบ้าง ช้าบ้าง เพียงท่านจูงหมาของท่านเดินทุกวัน <laughs> ท่านจะได้สเต็ปนั้นทันที <laughs> ตายตาย แม่ต้องตาย <sighs> หมดแรง เดินไปเซเว่นนะ แม่ไม่มีตังค์ ไม่ได้ถือตังค์มาด้วยนะ <sighs> ร้อนแว่ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ตามด้วยเสียงหอบครับ <laughs> ฝึกปอดด้วยครับ ร้องเพลงไป จูงหมาเดินออกกำลังกายไป ปอดท่านจะดี ขาท่านจะดีครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมรีบอน พอแล้วรีบอน มันครึ่งหมู่บ้านแล้ว <laughs> โอ้ย น้ำตาจี้ไหล ลูกออกกำลังกาย แม่ก็ดีใจที่ลูกได้ออกกำลังกาย แม่น้ำตาจะไหลค่ะ <laughs> แม่เหนื่อยค่ะ ไม่ใช่อะไรค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวกลับบ้านเถอะ โอ้โห พาไปไหนเนี่ย กลับบ้านเถอะเร็ว เดี๋ยวจะไปธุระแล้ว ไป เร็ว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  เดี๋ยวไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูดิ กลับบ้าน กลับบ้าน เร็ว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  แม่ไปแล้วนะ รีบอลไม่ไป ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไป ดูมัน เร็ว แม่ไปแล้ว ดูมัน เร็ว เร็ว ไป เร็ว เร็ว แม่ไปแล้วนะ ไม่ไป ไม่ไปแล้ว เร็ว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  ไปสิ รถมาเปล่า เร็ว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  แล้วจะหยุดทำไมอะเนี่ย ไปกลับบ้านเถอะ โธ่ กลับบ้านเถอะ ไป เร็ว เร็ว กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเร็ว ไป ไปกลับบ้านกัน มันไกลแล้ว มันไกลบ้านเราแล้ว เดี๋ยวหลงนะ เดี๋ยวหลงกลับบ้านไม่ถูกนะ แม่ไม่รู้ด้วยนะ เร็ว ไปกลับบ้านกัน ไปไหนอีกอะ เร็ว กลับบ้าน ดูมัน ดูมัน เร็ว ไปเร็ว กลับบ้านกัน กลับบ้านกันเร็ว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  เร็ว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปกลับบ้านเถอะ เร็ว เร็ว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  เร็ว กลับบ้านกันเร็ว แวะไปเรื่อย ตัวอะไรกัดเอานะอ๋อไม่รู้อ๋ออ๋อนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ไป ไป เร็วกลับบ้านเราเร็วไปเร็วกลับบ้านเราเร็ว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 กลับบ้านเราเร็ว ไปเร็วกลับบ้านเรา ไปกลับบ้านเราเร็วไป ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไปเดินท้ายหมู่บ้านไป ไปไปเดินท้ายหมู่บ้านกันไป ไปเร็ว ไปโอ้โหทำหน้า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 เศร้า ทำหน้าเศร้า ทำหน้าไปไหนไม่ไปหรอกเซเว่นอ่ะมันไกล มันไกลไปกลับบ้านเถอะ ไป ไปเร็ว เร็ว กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเรา กลับบ้านเราเร็วแม่ไปแล้วนะ โอ้โหไปเร็ว ไปเร็วกลับบ้านเราเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วหมาไม่ไปแม่ไปแล้ว เร็ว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 มันจะต้องแวะมันจะต้องแวะ จะต้องแวะ ภะคะวะโต สาวะ โอ้ไฟเบอร์ไฟเบอร์ครับมาขัดไฟเบอร์ครับมาต้องการไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ พี่บอลอยากได้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ เร็วไป กินไฟเบอร์อยู่นั่นน่ะ โห โอ้โห โอ้โหมันอร่อยมากเลยเหรอมันอร่อยมากเลยเหรองับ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  อืม อร่อยไหม อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปอ้วกค่ะ โอ้ ไปเร็วไปยัง สาวกสังโฆ สังฆังนามา อะระหะ สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตา อาภิวา เทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หยาดน้ำค้าง บนยอดหญ้า อร่อยไหมคะ โอ้โห ว้าว หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า แสนอร่อย สัมพุทโธ ภะคะวะ พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโตอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ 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 ไป ไปไหมกลับบ้านไหม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมา มิ ไป ไปบ้านกันกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่าเร็ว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  ตัวแม่แม่ว่าแม่เอาอันนี้ออกไปแล้วนะ เข้าบ้านเลยนะคะเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านค่ะ บ้านอยู่ทางขวาค่ะ เข้าบ้านค่ะบ้านหนูอยู่ทางขวานะคะโอ้ยเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากอ่ะไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ยมีคนรอ นอนกระดิกหางรอเลยโดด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 ไอ้อ้วนเอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อึง ไอ้อึงใช่ไหม ไอ้อึง มาถอดสายจุงก่อนถอดสายจุงก่อน มาถอดสายจุงก่อน อืม